คุณเคยสงสัยไหมว่า พฤติกรรมบางอย่างของน้องหมาที่บ้านนั้น มีความหมายอะไรซ่อนอยู่ ในสารคดีสั้นนี้เราจะมาไขความลับ 3 ข้อ ที่เจ้าของสุนัขส่วนใหญ่มักมองข้ามไป ซึ่งเมื่อเข้าใจแล้วจะช่วยให้คุณเลี้ยงน้องหมาได้อย่างมีความสุขและราบรื่นยิ่งขึ้น สุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่อยู่คู่กับมนุษย์มานานนับหมื่นปี พัฒนาจากหมาป่าสู่เพื่อนที่ดีที่สุดของเรา แต่ถึงกระนั้น ภาษาและสัญชาตญาณของพวกเขาก็ยังคงมีความแตกต่างจากเราอยู่มาก การสังเกตพฤติกรรมอย่างละเอียดถี่ถ้วน จึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และเข้าใจซึ่งกันและกัน ความลับข้อแรกคือ การหมอบต่ำและเลียปาก เมื่อสุนัขทำท่าทางเช่นนี้ อาจไม่ได้หมายความว่าเขากำลังหิวเสมอไป แต่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความเครียด หรือความไม่สบายใจ พวกเขากำลังพยายามสื่อสารว่าตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือต้องการลดความตึงเครียดในสถานการณ์นั้นๆ การเข้าใจสัญญาณนี้จะช่วยให้คุณสามารถปลอบโยน และสร้างความรู้สึกปลอดภัยให้แก่พวกเขาได้ ความลับข้อที่ 2 การเดินวนก่อนนอน พฤติกรรมนี้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่เป็นสัตว์ป่า สุนัขป่าจะเดินวนเพื่อปรับสภาพพื้นที่ก่อนนอน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอม หรืออันตรายซ่อนอยู่ ถึงแม้ว่าสุนัขเลี้ยงจะอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยแล้ว แต่สัญชาตญาณนี้ก็ยังคงอยู่ การปล่อยให้พวกเขาได้เดินวนตามสบายก่อนนอน จะช่วยให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลาย และนอนหลับสบายยิ่งขึ้น ความลับข้อสุดท้าย การเอียงคอเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆ ไม่ใช่เพียงแค่ท่าทางน่ารักเท่านั้น แต่เป็นการปรับองศาการรับเสียง เพื่อให้สามารถระบุแหล่งที่มาและลักษณะของเสียงได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น พวกเขากำลังพยายามประมวลผลข้อมูลที่ได้รับอย่างเต็มที่ การสังเกตว่าสุนัขของคุณเอียงคอเมื่อได้ยินเสียงอะไร จะช่วยให้คุณเข้าใจความสามารถการรับรู้ของพวกเขา และอาจค้นพบเสียงที่พวกเขาสนใจเป็นพิเศษ การเข้าใจพฤติกรรมเหล่านี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจเพื่อนสี่ขาของเราอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น การสังเกตอย่างตั้งใจ การเรียนรู้และการตอบสนองอย่างเหมาะสม จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ระหว่างคุณและน้องหมาของคุณได้อย่างแน่นอน